สวัสดีค่ะ
ไม่รู้
ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ อ่าสามสาวนะคะ เอฟ ซี
ภาษา
กำลังร้อยพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยแอนก็ให้รางวัลนะพูดถูกใจ
ฮะ
<laughs> ให้รางวัลพูดถูกใจ
ใช่
เอา
ไม่มีอะไรจะให้แล้วนะเนี่ย
เกิด
เงินเงินในกระเป๋าก็มีเต็มบึ๊บเลย
ก็ว่าเป็นสาวเนาะก็จะดีใจตัว
อืม
แมนบ่ล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนละ
เห็นอยู่
อ่ะ เขาบอกว่าอะไรนะ ฝนมันก็ยังมีหายมีไปมีมานะนี่เราหอบไปก็หอบมาอีกแล้ว
เดี๋ยวอีกหน่อยบ้าหอบฟางก็มาใช่ไหม
อืมนะคะที่เราก็มาร้อยรอบที่สองนะเพิ่งไปเจอดอกรักมานะคะจี
จุ้ยไม่ไม่กิน
เมื่อกี้นี้
แน่
หาดอกรักไม่เจอ
ป้าแตนเรียก นี่ไงดอก พวงนี่ไงแบบ
ยากไอ้ยากเขาไม่ได้เข้าไปหาในออฟฟิศเนาะ
นะ
ไม่ได้เข้าไป
จึงไม่เห็น นกเสียงกา
เดี๋ยว นั่งร้อยเข็มได้สองที หาวอดวอด
กลางคืนทำอะไรให้หลับให้นอนทำไมไม่นอน
กลางคืนก็นั่งดู
ฮะ
โทรศัพท์
เวลาให้นอนทำไมไม่นอน
อ่าภาษาเมื่อกี้บอกจะไปนอนบอกก็จะเขา
เอาก็กำลังเอง เสือกำลังเตรียมหมอนอย่างดี เพราะท่านได้เอ็นทำ
เดี๋ยวเสือบอก อะไรอะไรหมด
ไปอาดลาด
ดอกไม้หรือว่าดอกละ
เสือก็ไปกินข้าวเลย
อ๋อดอกละ นี่ไง
อะไรจะไปนอนที่ศาลาเหรอ
ไม่
เออ
เออ
ก็ไม่ได้เห็นเลยที่พากันไปเสือกำลังเอาหมอน
ลงพอดีนะ
วางคู่กันอยู่นั่นน่ะ ยังไม่ทันได้เอ็นเลย
เสือมันก็ง่วงนะมันขับรถมา
อืม ขับรถคนเดียวเวลาง่วง หลับในเนี่ยมันไปเลยเด้อมันไม่ได้รู้สึกตัวเลยเด้อ
โอ้โห
สุดแล้ว สุดแล้วมากบ่
เอ๋สุดแล้วเยอะแค่นี้
โอ้ยเอาปานนั้นเหรอ
เหรอ
ไม่เอาไว้มัดมึงอะ
โอ้โหเอาออกไหม
พอไหม อืมมันยาวแล้วล่ะ ระยะระยิบระยะ ตัวนั้นสุดแล้วบ่
รอยรอยใหม่เนอะถึงได้อีกแล้ว
แต่ว่าได้นะที่ล่ะ
นั่นแหละ ก็
ได้กับเข็มนั่นที่ล่ะ ดู ป้าไทยบ้าน ดูเส้นได้ <laughs> ใครทำได้ช่วยที <laughs> แอนสายหัวน่ะ
ใช้ความพยายามของ
โอ้
คอยก็
แต่ละ
ย
คอยก็พยายามเหมือนกัน
คนเอาเหรอ
ผู้ใดคือตาดี
ขนาดดาด้าก็ยังมาช่วยเลย เพราะว่าคอยก็เหมือนกัน
โอ้โห
จริง นี่ต้องตัดแบบอย่างเงี้ย
ใครก็ได้โอ้
อ่าเห็นไหมได้แล้วเนี่ย
โอ้
เห็นไหม
เออ
เห็นไหม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นแหละ
เออ มันต้องสำเร็จมันต้องได้สินั่นไม่ได้กลัวเลยนะความใหญ่
อืม
ตอนล่างเราทำยังไงมัดก่อนใช่ไหม มัดอ่ะมัดอ่ะ
อืม เออมัดให้
มัดจุกหน่อย
เรามัดไว้กันเออมัดไว้จุกตรงตรง
ไม่มีจุกมันก็หล่นแล้ว
เออแล้ว
หอมถูก หอมหอม สีเหลืองเยอะแต่ย่อยเนาะสีเหลืองเอาแต่สีขาว
เอ๋โยสีเหลืองของก็คือเราจะห้อยสีขาวก่อน
อืมอันนี้ก็ต้องไปตัด
สีขาวก็ก็ต้องดูว่า คือทางไหนมันร้อยก่อนไง เออภาษาเอาสีเหลืองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกลัวสีขาวมันมันจะไม่พอสองเส้นนี้เนี่ย นี่นี่นี่เอาสีอะไรก็ได้สีชมพูแต่สีอะไรสีเหลืองก็ได้อ่ะ
มา
เออนี่
มา
เพราะว่าสีขาวมันสองเส้นแล้วกับปลาไทยบ้านเนี่ย กับข่อยเนี่ยเดี๋ยวกลัวมันจะ ค้างกันอยู่อีกนะ
อู้สีเหลืองก็สวยแท้เลย
เออ นี่เอา
มีแต่สีสวยๆตัวนี้
สีเหลืองแล้วก็สีชมพู
ยืมจอดรถติดบัตรกุญแจรถ มันก็เตะเรื่องนี้แต่ก็
ใหม่ๆก็รูสว่างสว่างนะนานๆไปเห็นเห็นรูลางๆตามลาย
อาการหนักแล้วใช่ไหม อาการเริ่มหนักแล้ว
อยากสักสิบนาทีอ่ะ
<laughs> คือเหมือนประมาณ <laughs> ป้าแต่บ้านล้มลงแป๊บหนึ่ง
เออ
เป่าแล้ว
อืม
เป่าปากแล้ว หนูน่ะนะนอนหลับอยาก ได้เสื้อแล้วพากันใส่ไปย่อมถอดเลยนะ
อ๋อเขาบอกให้ใส่ไม่สอนนะ
บอก
อืม พอได้ยัง
ใส่ไปเลย บักอันนั้นใส่สามตัวสี่ตัวเลยจักตัว
สมมติว่าถ้าเกิดเขาเอาของจริงเราก็ เนี่ยก็จะมีคนไปตามที่ห้อง
<laughs> มันไม่กล้า เกาะแก่งเกาะไข่
อืม นี่ก็จะต่อแล้ว
เออกระทั่วเนาะ มันก็ไม่
นี่แหละต่อได้
อย่าเด้ออย่าเด้อ ทำมาอากาศเย็นแล้ว มาอากาศเริ่มเย็น เมื่อคืนไปถึงบ้านก็ได้อาบน้ำพอดีลุงเสือต้มน้ำไว้ให้
อืม หมูอาบเย็นๆสบาย
โอ้ยเย็นใครละบอกมันอาบก็ได้แล้ว
เรากินแล้ว เราไม่เคยอาบน้ำอุ่น
แม่อาบน้ำเย็นได้อันนี้แบบ
อืม
พูดมันอยู่ที่สถานการณ์เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่หนูยังตอนยังไม่มาทำบ้านเลย
มัน
หนูก็อาบน้ำเย็นหนูก็อาบได้นะ
อืม
เออ
แต่ตอนเนี้ยมีน้ำอุ่นแล้วหนูอาบน้ำเย็นไม่ได้มันมัน
ถูกน้ำเย็นแล้วมันสะบั้นเลยใช่ไหม
เออ
อืม
นั่นแหละ
มันอยู่ที่เราแบบ
อย่างนั้นแหละ
ถ้าเรามียังไงเราก็ต้องอาบอย่างนั้นแหละเห็นไหม
อืม
ก่อนนี้ปีที่แล้วหนาวกว่าปีที่นี้อีกเนาะยังอาบได้แล้วอาบบุ้ม
อืม
อืม
บุ้ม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 
อาบได้ อาบแล้วร่างกายมันจะอุ่น
แต่ อืม
เออ
แต่พออาบเสร็จแล้วอุ่น
น้ำเย็นนะถ้าอาบได้มันอุ่น
อืม
อาบน้ำอุ่นมันจะอุ่นตอนอาบ
อืม
พออาบเสร็จแล้วมันจะเย็น
ใช่ หนาว
อืมมันจะหนาว
หนาว มันมันมันดีไปคนละอย่างดิ
แตกต่างกัน อืม
ไอ้ที่สำคัญมันถูกน้ำเย็นไม่ได้นะที่ล่ะ
แต่เวเธออ่อยกระดูกแววแข็งแรงพ้อง เดี๋ยวเธออ่อยกระดูกแข็งแรง
อืม ไอ้ที่สำคัญมันถูกน้ำเย็นไม่ได้ที่ล่ะ มันสะบั้นขึ้นโลดนะ
แต่ว่าจะถึงจะมาจะอาบไปตอนจะอ่อนมาทำบ้านนี่แล้ว ติดน้ำอุ่นอุ่นได้
เคยเลยใช่ไหม
เออ เย็นก็ต้องอาบเช้าก็ต้องอาบ รู้ไหมอะไรอะค่าไฟบานเด็ก
เครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหม มันก็ใช่แหละมันของใช้ไฟฟ้า
คุณหนูแกก็เออเก็บงานเด้อ
มีวิ่งเตียนไหม
บอกมีเตรียมงานแล้วก็ต้องมีเก็บงาน
มองเด็กก็พอเฮงเลยนะ
เก็บงานกี่วันนะ จะไปวัดมันเดือด อะไรไป
นะ
ไปวัดมันเดือดทำไม
ไปยกไอ้ตรงไง ไอ้
เออใกล้ปีใหม่แล้ว
ปู่ของตัวอะไรเนี่ยเขาไปลงแล้ว
อืม
มีงานวัดนั่นเดี๋ยวเสร็จปุ๊บกลับมาก็ไปอยู่นาประมาณ สักอาทิตย์ สองสามวันอะไรว่าไป หนูก็จะกลับกรุงเทพ
กลับบ้าน กลับกรุงเทพอีกแล้ว
กลับที่นี่ก็ยาวไปรื้อบ้าน
นะ
เก็บเงินก่อน ไปรื้อบ้าน เอา
หรือบ้านที่ไหนที่กำแพงเหรอ
กำแพง บ้านหนูปลูกมันไม่อยู่ในที่พี่สาว
โอ้ ลือไปไหน
รื้อไปอยู่ในที่หนูเลย
อ๋อที่ว่าไปถมที่ไว้
อืม แปะแปะแปะเอา
เป็นบ้านไม้เหรอป้าไทยบ้าน
บ้านไม้
เอ๋บ้านตรงไหน
ปวกไม่กินเหรอ
ปวกกินหมดแล้วที่ไม่ใช่ไม้สักอะถ้าถ้าไม้สักอะมันยังอยู่
โอ้ปวกกิน เนาะ
ไม้สักยังอยู่
โอ้
ไม้สักก็จะเป็นรอดเป็นอ่า เป็นเขาเรียกว่าขื่อเนาะ
อืม
นอกนั้นโอ้โห มันแบบหวานหวานตัวหลายปีแล้วมากเลย
เอาไม่ได้ ได้ดูข่าวไหมที่ที่บ้านที่ปลวกกินที่มันพังลงมาทับอ่ะ
อืม
โอ้กินจนพังไปเลยดูในข่าวมันน่ากลัว แปลกนะตัวเล็กนิดเดียวสามารถกินไม้
อืม
กิน
ไปแล้วทางเงียบๆนี้เริ่มไปแล้วพี่น้อง
ค่อยก็ง่วงเหมือนกัน ตอนที่ป้าแตนพูดอยู่ต้องปกคอ หลับตาจะไม่รู้ขึ้น
เวลานอนไม่อยากจะหลับ
หนูนี่แหละตื่นทุกวันตีสามกว่าๆเนี่ยมันรู้เป็นห่าอะไร
เคยไงไลฟ์สด ไม่งั้นจะได้ไลฟ์สดตีสี่ถึงเวลาตื่นมันก็ตื่นแล้วนอนไม่หลับ หนูตื่นแต่ว่าขี้เกียจลุก อากาศเย็นขี้เกียจลุก
ตอนหนูจะไล่เนี่ยหนูทำโน่นทำนี่กวาดบ้าน ทำโน่นทำนี่เสร็จแล้วแต่หนูที่ไลฟ์เขาหนูปลุกหนู
เออ ไอ้ตื่นนะมันตื่นอยู่แต่มันไม่ลุกไง
เราจะกินกินกินที่ท้องหรอ โอเค อาจจะมีคอยต้อง อืม หรือว่าต้องต้องต้อง อ๋อ
จะร้อยแล้วนะ
ตื่นสักที
ตกใจหมด กำลังจะไปแล้ว
ใครบอกให้หลับ
นี่คือการร้อยพวงมาลัยทั้งๆที่หลับใน
ไปได้เสย
ตามสีขาวมาให้แน่ ไปไปตั้งมาให้แน่เออ มันไปไม่ได้มันติดพุง
นั่นละเฮ็ดยังเอาแต่พุ่งมาแล้วบ้าหอบฟางมาแล้ว
นี่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะเนี่ย
อันนี้ก็
โอ้ขอยืดในอยเด้อพี่น้องโอ้โห
ชื่ออันนั้นชื่อขนมจีนบ่
อ่าพี่ขังโซ่ ป้าเอ้ยฟังมาแล้วป้าเอ้ย
โอ้ยมือสั่น นั่งโดนลูกกระย่างตี นี่ค่ะสาวสาวนะคะร้อยพวงมาลัยกันนะคะ
โอ้คลิป คลิปเราเนี่ยยาวสุดเลย
เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะทำ
สวัสดีค่ะ